นอกจากรถตู้ฮุนไดนะคะ เรายังมีรถผู้บริหาร สอง คันนี้นะคะ คันแรกนะคะเป็น Toyota Majesty ค่ะ คันที่ สอง นะคะจะเป็น Toyota Vellfire ค่ะ สอง คันนี้นะคะ ทางร้านจัดโปรโมชั่นอยู่ค่ะ รับส่วนลด หนึ่งแสน บาทไปเลยค่ะ เริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะ เป็น Toyota Majesty รุ่น Standard นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เรามาดูภายในกันเลยค่ะ คันนี้นะคะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่ง ใหญ่กว้างขวางสบายมากค่ะ ไม่ใช่สบายแค่คนนั่งนะคะ คนขับก็สบายมากค่ะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยกว้างขวางเหมือนกัน แล้วก็ดีไซน์นะคะ ตามสไตล์ Majesty เลยค่ะ สวยหรูหรานะคะ ต่อกันด้วย Toyota Vellfire นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเราไม่ขายนะคะ วันนี้ขายเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ คันนี้นะคะเหมาะกับผู้บริหารสุดๆ คันนี้นะคะมีทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งค่ะ ประตูไฟฟ้าสไลด์สองข้างนะคะ เบาะผู้โดยสารเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ มีจอกลางให้ดู Navigator ได้ มีหลังคาสลูปนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถตู้ทั้งสองคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่ Car Butler เลยค่ะ